เฮ้ย I am the best เหรอ โอ้
เซ็กซี่ค่ะ อายุราค่ะอายุรา อายุราเซ็กซี่มากอ่ะ
ขอพี่หน่อยขอพี่หน่อยครับ
อายุราค่ะ อายุราค่ะ นั่นคืออายุรา
Oh my god.
อายุราค่ะอายุรา
มาน้อง โคตรเขินเลย โอเค การแสดงต่อไป อีกชุดหนึ่งฮะยังเหลืออีกชุดหนึ่งชุดสุดท้ายเป็นการแสดงของรุ่นพี่ ที่เขามากับเราตั้งแต่ค่ายตั้งแต่วันแรกนะครับน้องขอเสียงปรบมือให้พี่กันด้วยครับ เดี๋ยวขอขาหน่อยขอขาหน่อย
รุ่นพี่คนนี้เรียนวิศวะจุฬานะคะ เป็นผู้ชายแท้นะครับ ผู้ชายแท้นะครับคนนี้ เป็นชายแท้นะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ Hello สระบุรี สวัสดีค่ะ
อื่นนะคะ เหนื่อย ไม่ใช่เหนื่อยแค่เต้นนะเหนื่อยที่แอป
เหนื่อยแอป
คือฉันก็รู้ว่าพวกแกไม่เชื่อหรอก เพราะเขา brief กันเยอะว่าฉันวิทย์วัดจุฬาแกเห็นลุคฉันใช่ไหม นึกว่าเรียนศิลปกรรมใช่ไหม เออ ก็ฉันแนะนำตัวก่อนละกัน ทั้งหมดเป็นเรื่องโกหกนะฮะวิศวะบ้าบอ ไม่มีนะฮะ เหนื่อยมาก ชื่อพี่ชื่อแม็กค่ะ นั่นแหละ เออ
แต่ว่าเวลาอยู่ที่ค่ายชื่อ
ชื่อยีฟก็ได้ เออ นะคะ อยู่ คณะนิติศาสตร์จุฬาค่ะ เบอร์ เธอ ฉันยังไม่ได้แนะนำตัวเองเลย
น้องเขารู้จักกันหมดแล้ว
โอ้โหเต้ย
โอเค พี่ชื่อเต้ย อยู่เกษตรศาสตร์ University สวัสดีค่ะ
คืออะไรอ่ะ อ่ะจบแล้วขอบคุณมากๆนะคะ
สวัสดีค่ะ
โอเคครับ อันนี้รอบพิเศษครับขอเชิญท่านประธานคอมเมนต์ทั้งชุดรุ่น2รุ่น F ด้วยครับ
ฉันไม่เคยเห็นอะไรพี่ ฉันไม่เคยเห็นอะไรที่สวยสดงดงามขนาดนี้ขอเสียงปรบมือค่ะ เป็นความต้องแจ้งให้น้องๆทราบนะคะว่าพี่เขาใช้เวลาถึงหลายคืนนะคะตอนกลางคืนหลับนอนดึกมากนะคะเพื่อที่จะมาฝึกเต้นให้น้องดูนะคะเพื่อจะทำหน้าไขขี้หน้าขนาดนี้นะคะให้น้องดูก็ขอเสียงปรบมือให้กำลังใจพี่ๆทุกคนอีกครั้งค่ะ พี่ๆเขาไม่ได้แค่ดูแลเราตอนกลางวันนะคะตอนกลางคืนเขาก็แบบเอาเวลามาแบบพยายามจะมา entertain เราในวันนี้เต็มที่นะคะเพราะฉะนั้นก็น่ารักมากๆค่ะ
โอเคครับขอบคุณพี่
โอเคขอบคุณมากนะขอเสียงปรบมือให้รุ่นพี่ด้วยครับ ทั้งหมดเป็นการแสดงนะครับน้อง
มองหน้าพี่แบงค์กี่ทีก็ตกใจครับน้อง
อารมณ์เสีย
โอเค
บ็อกเซอร์สวยเลย
ก็โอเคฮะ
น้องดูพี่พวกพี่เต้นไปแล้ว น้องมันไหมน้อง
มันนะฮะ
น้องอยากเต้นไหมครับ อยากเต้นไหมนะ
อยากเต้นหรือเปล่า ฮะ